ปลวกที่เห็นอยู่ตอนนี้คือปลวกสายพันธุ์คอปโตเทอร์เมสซึ่งถือว่าเป็นปลวกใต้ดินสายพันธุ์ที่สร้างความเสียหายในบ้านรุนแรงที่สุดชนิดหนึ่งครับ วันนี้เราพบการระบาดของปลวกที่บ้านลูกค้าย่านโชคชัยสี่
ก็ว่าอยู่ฉีดแล้วมันก็หายไปนึกว่าไม่มาแล้ว
หายครับแต่หายไปที่อื่นแต่ร่องรอยคือเขาจะทิ้งไว้ให้คุณพี่ดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกมุมทุกมุมทุกมุมอย่างเช่น
ครับ
ตรงนี้พอคุณพี่ฉีดตรงนี้ปุ๊บเขา กลับลงไปก่อน แล้วเขาไปโผล่ตรงนี้ อ่า พอฉีดห้องนี้เยอะๆเขาก็ไปโผล่ห้องพัก ครับผมพอฉีดห้องพักเขาก็จะย้ายไป
จากการตรวจสอบอย่างละเอียด พบการเข้าทำลายของปลวกหลายจุดครับ ตู้เสื้อผ้าถูกปลวกกัดกินจนเสียหายหนักเลยครับ ในห้องน้ำมีเส้นทางเดินปลวก เพราะในห้องน้ำมีความชื้นที่เอื้อต่อการแพร่กระจายของปลวกครับ ที่จอดรถก็ยังพบปลวกเข้ามาเจาะกินอยู่ครับ
Expert รับกำจัดปลวกด้วยระบบเหยื่อเพียงแค่โทรหาเราเรายินดีเข้าสำรวจปัญหาให้ฟรี
ปลวกเจ้าตัวเล็กที่สร้าง
เราจะทำการติดตั้งกล่องเหยื่อกำจัดปลวกในทั้ง สาม จุดที่พบปลวกโดยตรง เหยื่อการเดียนของเราจะทำงานผ่านกลไกทางชีวภาพ ปลวกงานจะนำเหยื่อกลับไปแบ่งให้ปลวกในรังครับ สารออกฤทธิ์ที่อยู่ในเหยื่อจะยับยั้งการลอกคราบของปลวกครับ ทำให้ปลวกในรังจะค่อยๆหยุดลอกคราบ อ่อนแอ และตายยกรังในที่สุดครับ
ฟรีปลวกเจ้าตัวเล็กที่สร้างปัญหาใหญ่ ทำลายล้างลุกลามเหมือนดังเปลวไฟ ทำคุณร้อนลุ่มไปทั้งหัวใจ จะทนเห็นได้ยังไง มันกำลังจะพังอย่ารอช้ารีบโทรหาเราเพื่อกำจัดมัน บริการกำจัดปลวกบริษัทเอ็กซ์เพรรับกำจัดปลวกด้วยระบบ
ติดตั้งสถานีการเดียนไว้รอบบ้าน เพื่อสร้างแนวป้องกันไม่ให้ปลวกใต้ดินรุกรานเข้ามาในตัวบ้านอีกครับ ระบบนี้เปรียบเสมือนเกราะป้องกันบ้านในระยะยาว หลังจากนี้ทีมงานจะกลับเข้ามาตรวจสอบและติดตามผลทุกๆ สิบห้า วัน เพื่อเติมเหยื่อและประเมินประสิทธิภาพของเหยื่ออย่างต่อเนื่อง มั่นใจได้เลยว่าปลวกจะถูกควบคุมตั้งแต่ต้นทางจริงๆครับ หากท่านพบปัญหาปลวก หรือกังวลว่าบ้านของท่านอาจเสี่ยงต่อความเสียหาย สามารถติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สี่ หก ศูนย์ หรือ ไลน์ แอท บัค แปด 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 เรามีบริการสำรวจพื้นที่ฟรี กรุงเทพและปริมณฑลครับ Bug Expert เหยื่อได้ผลจริง สถานีป้องกันจริง ทีมงานมืออาชีพจริง
เราเรายินดีเข้าสำรวจปัญหาให้ฟรี